สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ในการแกะกล่องสินค้า Temu มาดูกันเลยค่ะว่าสินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ
สั่งรองเท้าแตะ ที่ใส่ในบ้านมานะคะ แบบนี้ หน้าหนาวก็จะใส่ เท้าอุ่นๆนะคะ เดินอยู่ในบ้านค่ะ เพราะเป็นคนไม่ชอบใส่ถุงเท้านะคะ ชิ้นต่อไป นี้สั่งมาเป็น ผ้าเช็ดมือในครัวนะคะ แพ็คละ4ผืนค่ะ ก็คือแขวน ไว้ในครัวนะคะ แล้วก็สั่ง อันนี้เป็นถุงมือ กันหนาวนะคะ กันได้ติดลบ30องศานะคะ ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะคะ นี่เป็นถุงมือ แล้วก็สามารถแตะหน้าจอโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ชิ้นต่อไป อันนี้ก็ยังคงเป็นถุงมือนะคะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ น่าจะเป็นชิ้นอ้อยังไม่ชิ้นสุดท้าย มีอีกชิ้นหนึ่ง อ๋อ นี่เป็นถุงเท้า เป็นถุงเท้า ถุงเท้าที่ว่าทำความร้อนได้เองนะคะ อุ่นได้เอง ยังไม่เคยซื้อมาใช้เหมือนกันค่ะ จะลองดูว่าได้ผลไหมนะคะ ชิ้นสุดท้ายที่สั่งมา จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ เป็นผ้าบางๆ คล้ายๆเสื้อเบลเซอร์ เสื้อสูทคลุมทับ
นี่เป็น เสื้อโอ้กางเกง โอเค เป็นผ้าบางๆค่ะกางเกงตัวนี้ แต่ก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวต้องลองใส่ เดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูนะคะเพื่อนๆ แล้วอันนี้ก็คือเป็นชุดรองจอน สำหรับ ลูกชายนะคะ คนเล็ก เอาไว้ใส่ใต้เสื้อกันหนาว yes อันนี้ได้มาทั้งกางเกงแล้วก็ เสื้อนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คืออะไรเนาะลืม อันนี้ ดูตัว ช้างน้อยนะคะ ดูตัวกระจิ๋วหลิว
ส่วนชิ้นนี้จะเป็นหมวกคลุมหน้าของลูกชายคนโตค่ะ เอาไว้ให้ใส่ตอนไปเล่นสกีนะคะ พัสดุจาก Temu มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ มาดูกันเลย ชิ้นแรกก็จะเป็นถุงใส่พวกแชมพูครีมอาบน้ำเวลาเดินทางนะคะเพื่อนๆ หรือว่าใส่เครื่องสำอางก็ได้ค่ะ คุณภาพของสินค้าก็ใช้ได้นะคะ สมกับราคาค่ะ ราคาแต่ละช่วงก็ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นนะคะ สามารถหาซื้อได้ในราคา 4-7 ดอลลาร์ค่ะเพื่อนๆ อีกใบที่เราสั่งมาก็ยังคงเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางเวลาเดินทางนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นที่ขูดชีสนะคะเพื่อนๆ เป็นแบบใหม่ที่ว่าใช้สะดวกดีค่ะ ขูดแล้วก็มีถ้วยรองชีสในเวลาเดียวกันนะคะ ก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ สะดวกมากๆ มีแปรงมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีที่ขูดชีส2แบบให้เลือกนะคะ เป็นแบบหยาบหรือแบบละเอียดนะคะ มาแกะถุงต่อไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆว่าวันนี้จะได้อะไรมานะคะ วันนี้เราได้มาเป็นผ้าขนหนูสีสันสดใสนะคะ เป็นลายพระอาทิตย์ตกดินที่ชายหาดค่ะเพื่อนๆส่วนสินค้าชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของใช้ภายในครัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นรองซิลิโคนนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ อันนี้เป็นสีดำ แล้วก็เราได้มา2สี เป็นสีดำกับสีฟ้านะคะ ส่วนชิ้นต่อไปก็จะเป็นต่างหูนะคะ รูปเกล็ดหิมะค่ะส่วนกล่องนี้ก็จะเป็นที่ใส่บัตรเครดิตนะคะ ซื้อมาให้คุณพ่อค่ะ เพราะคุณพ่อเป็นคนที่ไม่ชอบถือกระเป๋าสตางค์นะคะ มาลุ้นแกะกล่องนี้กันค่ะว่าข้างในจะเป็นอะไรนะ เพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไรคะ มาดูคำเฉลยกันค่ะ ข้างในนี้จะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ Infinite Love หรือรักนิรันดร์นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นสร้อยข้อมือที่น่ารักแล้วก็มีความหมายดีๆ เอาไว้ใส่ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวทำหายนะคะ ส่วนของที่สั่งไปอีกชิ้นก็คือไฟฉายจิ๋วนะคะ เป็นไฟฉาย LED ค่ะ อันนี้เป็นช้อนปั้นลูกชิ้นค่ะเพื่อนๆ อย่างในรูปเลยค่ะ ส่วนเซตนี้ก็ยังคงเป็นสร้อยข้อมือน่ารักน่ารักนะคะ ราคาไม่สูงค่ะ เอาไว้ใส่เป็นแฟชั่นเก๋ๆค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผ่นกระดาษรองหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือว่าใช้แล้วก็ทิ้งเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบซิลิโคนก็ยังล้างใช้ได้ต่อนะคะ สองอันนี้ก็ยังคงเป็นแผ่นรองซิลิโคนหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ สองอันนี้จะมีคุณภาพดีขึ้นมากว่าสองอันที่แล้วนะคะ เพราะว่าแผ่นซิลิโคนหนา แล้วก็ดูทนทานกว่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากเลือกซื้อก็ลองดูนะคะ ดูรีวิวให้ดีค่ะ มาแกะสินค้าที่เหลือกันค่ะเพื่อนๆ ว่ายังเหลืออะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆผ้าขาวบางค่ะ แต่ว่าเขาทำมาเป็นถุงนะคะ เราจะเอามาไว้สำหรับชงชานมเย็นค่ะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นใบใหญ่แล้วก็ทนทานมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่สมุนไพรนะคะ เวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเครื่องต้มพะโล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของชิ้นต่อไปที่เราสั่งก็จะเป็นกระปุกใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่เกลือหรือใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะ ของชิ้นต่อไปที่เราอยากแนะนำนะคะ นั่นก็คือแปรงหวีผมขนหมูป่านะคะสำหรับคนที่ว่าผมยุ่งแล้วก็พันกันง่าย เราแนะนำเลยค่ะเพื่อน ส่วนอันนี้เป็นตะแกรงรองหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเพื่อนๆ ไซส์ที่เราสั่งมาวันนี้นี่ก็ค่อนข้างจะเล็กเกินไปค่ะสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ เมื่อเทียบกับมือก็ขนาดจิ๋วหลิวเลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆวัดขนาดของสินค้าทุกชนิดก่อนสั่งซื้อนะคะ ส่วนสินค้าชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้สภาพกล่องแบบยับเยินมาเลยค่ะ แต่ สินค้าด้านในยังอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นดิสโก้บอลค่ะเพื่อนๆ ตั้งใจว่าจะเอาไว้เปิดเต้นเพลงปีใหม่กับครอบครัวนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีได้หลายสีเลยค่ะ ส่วนชิ้นต่อไปก็จะเป็นแผ่นรองตอน ปัดมาสคาร่านะคะ จะได้ไม่เปื้อนตาค่ะ อันนี้ถูกมากชิ้นละประมาณ 50 เซนต์เองค่ะเพื่อนๆ ส่วนของชิ้นนี้คือกรอบรูปโคมไฟเปลี่ยนสี สั่งทำเป็นพิเศษสำหรับให้เด็กๆ มอบให้คุณพ่อเป็นของขวัญวันพ่อ ถูกใจคุณพ่อเด็กๆมากค่ะ
แพ็กเกจจากTemuนะคะ มาเปิดดูกันว่าสั่งอะไรมาบ้าง สั่งมาเป็น บรานะคะ ที่ใส่นอน เป็นบรา แค่ใส่นอนนะคะ ไม่มีสาย
อีกหนึ่งสินค้าที่เราสั่งมาเป็นประจำนั่นก็คือหินภูเขาไฟที่เอาไว้ขัดโถชักโครกแล้วก็อ่างอาบน้ำนะคะ ราคาจะถูกมากๆเลยค่ะเมื่อเทียบกับเว็บไซต์อื่นนะคะ
อันนี้ซื้อมา7อันนะคะ แล้วก็อีก2อันก็คือเป็น บรานะ
บราที่สั่งมาจากเว็บไซต์นี้ก็คือเป็นบราที่ไร้โครงนะคะ เอาไว้ใส่นอนสบายๆค่ะ
อันนี้เป็นสายรัด ที่ชาร์จแบตนะคะ
มาลุ้นของ ในถุงต่อไปกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นอะไรนะ อ๋อ อันนี้จะเป็นหมวกใบสีขาวนะคะ เอาไว้ใส่ตอนฤดูร้อนค่ะเพื่อนๆ กันแดดได้ดีมากค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ เอาไว้ใส่ช่วงฤดูร้อนค่ะเพื่อนๆ มาแกะดูของถุงสุดท้ายของ EP นี้กันนะคะ ว่าเราสั่งอะไรมากันบ้างนะคะ
มาดูกันนะคะว่าสั่งอะไรมาบ้าง
ชิ้นแรกที่ได้รับวันนี้ก็คือเป็นผ้าโพกหัวนะคะ เป็นสไตล์คาวบอยค่ะ วันนี้เราสั่งมา3สีเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเด็กๆมีงานที่โรงเรียนก็จะใช้ผ้าโพกหัวแบบนี้นะคะ ในงานคาวบอยค่ะ หรืองานที่จะต้องแต่งตัวแบบสไตล์คันทรีนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นสายรัดข้อมือหนังของ แม่เองนะคะ เผื่อวันไหนอยากแต่งตัวสไตล์เท่ๆบ้างค่ะ ก็ออกมาตรงปกนะคะ เหมือนกับในรูปที่ลงเอาไว้ค่ะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดแขนกุด ใส่สบายๆ ช่วงหน้าร้อนอีกหนึ่งตัวค่ะ ก็ถือว่าตรงปกอยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนในรูปที่ลงเอาไว้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายรัดข้อมือหนัง สัญลักษณ์ Infinity นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์โปรดของทางช่องค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดของ คาวบอย คาวเกิร์ลอยู่นะคะ อันนี้ที่สั่งมาก็จะเป็นเข็มขัดหนังนะคะ ถูกใจกับสีหัวเข็มขัดอันนี้มากค่ะ แล้วเขาก็มีที่ตอกรูเข็มขัด มาให้ด้วยนะคะ หากว่าคับเกินไปก็สามารถปรับขนาดได้ค่ะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็น ต่างหู รองเท้าบูทคาวบอยกับหมวกคาวบอยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนของชิ้นสุดท้ายใน EP นี้ก็จะเป็นของเล่นให้เด็กๆนะคะ ที่ว่าเป็นหนังสติ๊ก ไฟ LED ที่ว่ายิงขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็จะมีแสงสวยๆนะคะเพื่อนๆ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ EP 4 แล้วพบกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ